สวัสดีค่ะ ร้าน JNO AUTO SHOP วันนี้ขอเสนองานติดตั้งฝาปิดกระบะ Roller Master พร้อม Roll Bar Hamer Titanium Series สำหรับรถ Ford Ranger Raptor ค่ะ ฝาปิดกระบะ Roller Master เพิ่มความสวยงามและความสะดวกสบายในการจัดเก็บสัมภาระ กันน้ำ กันแดด กันฝน ติดตั้งง่ายไม่ต้องเจาะตัวรถ มีตัวล็อกสองด้านพร้อมกุญแจล็อก รางลื่นเปิดปิดง่าย สามารถล็อกที่จุดไหนก็ได้ บานสไลด์ผลิตจากอลูมิเนียมอย่างดี สอง ชั้น พร้อมพ่นสี powder coat กล่องบานสไลด์ผลิตจากสแตนเลสอย่างดี แข็งแรงทนทาน ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ ช่วยลดแรงเสียดทาน ทำให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น สินค้ารับประกัน หนึ่ง ปีค่ะ ถ้าโรลเลอร์ต้องมาสเตอร์ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เจ็ด ห้า เก้า สาม เก้า สี่ หรือทางช่องทางต่างๆที่ขึ้นไว้ในคลิปได้เลย ทางร้านยินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณมากค่ะ